สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวชิว นำเสนอเมนู ปลาดุกผัดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำปลาดุกผัดพริกแกง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ปลาดุก หั่นชิ้น กระชาย ถั่วฝักยาว พริกแดง ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน นมคาร์เนชั่น น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว พริกแกง ใบกะเพรา ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลวก ปลาดุกก่อนนะครับ ลวกเพื่อให้ผิวมัน ตึงกระชับก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะเอาไปผัดต่อนะครับ เราก็จะเอาน้ำใส่หม้อนะครับ ตั้งเตาไว้ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาปลาดุกนะครับ ปลาดุก ลงไปลวกนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด น้ำเดือดเดี๋ยวเราก็จะ นำปลาดุกขึ้นนะครับ เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ และนี่ก็คือปลาดุกเมื่อเราเอาขึ้นจาก ที่เราลวกได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เนื้อจะจะกระชับดี เดี๋ยวต่อไปเราไปผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะ ตั้งเตาเปิดไฟนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไป เราก็จะใส่กระเทียมนะครับ กระเทียมสับ แล้วก็ตามด้วย พริกแกง พริกแกงเผ็ดนะครับ ก็ทำการ เจียวไปเรื่อยๆนะครับ ผัดรวนไป ให้พริกแกงเราเหลืองหอมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะครับ ไฟอ่อนๆพอ ผัดไปเรื่อยๆ ถ้าน้ำมันน้อยไปเราก็เติมอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับให้พริกแกงเราเหลืองหอม อย่างที่บอกนะครับ การผัดรวนเจียว พริกแกงไปเนี่ย ก็เราใช้ไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เมื่อเหลืองหอมแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย แล้วก็ คนพริกแกงให้ทั่วกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เร่งไฟขึ้นมานิดนึงได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำ ปลาดุกนะครับ ที่เรา ลวกไว้มาใส่เลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ จะเห็นได้ว่า เนื้อปลาดุกนะครับที่เราไปลวกก่อนแล้วเนี่ย เนื้อเขาจะกระชับแน่นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสกันเลยนะครับ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันหอย เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ จะได้มีน้ำเอาไว้คลุกข้าวได้นะครับ ก็แล้วแต่ ใครชอบนะครับน้ำมากน้ำน้อยนะครับ บางคนก็ชอบอาจจะผัดแบบคลุกคลิกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะใส่ พวก เครื่องของเรานะครับ ก็จะมีกระชาย ใบมะกรูดนะครับก่อนใส่ก็ยีๆลงไปนิดนึง จะได้เพิ่มกลิ่นหอมของใบมะกรูดออกมานะครับ แล้วก็ พริกไทยอ่อนพริกแดงแล้วก็ ถั่วนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับลองดูคลิปแล้วก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะ ใส่นมจืดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ ผัดเรา งวดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ใบกะเพรา แล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟเลยนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ ครับเมื่อเราตั้งรวนมาได้สักพักหนึ่งน้ำก็เริ่มงวดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟเลยนะครับแล้วก็ใส่ใบกะเพรา เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้านะครับส่วนผสม ให้ใบกะเพรา จมน้ำผัดเรา แล้วก็ แค่ให้ใบกะเพราเราสลบ ก็จะเสร็จขั้นตอนการทำ ผัด ปลาดุกผัดพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับว่าสีสันน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ปลาดุกผัดพริกแกง สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อตักเสิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของปลาดุกผัดพริกแกงเมื่อเราตักเสิร์ฟใส่ จานเสร็จแล้วนะครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เมนูนี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ